สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมชคุยข่าว
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้เราก็กลับมาพบอีกครั้งเช่นเคยนะคะพบกันเป็นประจำทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณโดยมีดิฉันวนิดา อปมชจังหวัดนครนายกนำข่าวสารในพื้นที่จังหวัดนครนายกมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะข่าวที่จะนำมาเล่าให้พี่น้องชาวจังหวัดนครนายกรับฟังก็คือการออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยในด้านวาตภัยในพื้นที่จังหวัดนครนายกของส่วนราชการต่างๆค่ะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา นายวรพันธ์ สุวรรณนุช รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ลงพื้นที่บ้านผู้ที่ได้รับความเสียหายจากวาตภัย ชุมชนตำบลเกาะหวาย อำเภอปากพี จังหวัดนครนายก ซึ่งพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจากวาตภัยจำนวน สิบ หลังคาเรือน โดยในเบื้องต้นนี้นะคะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครนายก ได้ประสานไปยังสำนักงานเหล่ากาชาดหน่วยทหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นแล้วโดยแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคกระเบื้องมุงหลังคาและวัสดุอุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านเรือนแก่ผู้ประสบภัย โดยถึงจัดเจ้าหน้าที่สำรวจและประเมินความเสียหายเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังทั้งการชดเชยความเสียหายของบ้านเรือนเป็นวัสดุก่อสร้างหรือจ่ายเงินช่วยเหลือตามความเหมาะสมอีกทั้งจ่ายเงินสงเคราะห์ค่าจัดการตามระเบียบและหลักเกณฑ์ที่กำหนดก็ต้องขอเป็นกำลังใจช่วยนะคะภัยธรรมชาติซึ่งยากที่จะคาดเดาได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จึงขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านหมั่นติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือข่าวในช่วงพยากรณ์สภาพอากาศเป็นประจำนะคะเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าค่ะและในวันนี้ค่ะเวลาก็หมดลงแล้วดิฉันวนิดา อปมชจังหวัดนครนายกคงต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเช่นเคยในวันนี้สวัสดีค่ะ
สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมชคุยข่าว